เหงียนดินพรานแพ้แล้วผ่าน แซะไทยเหรียญวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ไทยเป็นเจ้าภาพสภาพดูไม่ได้ โดนหวดกลับ Vietnam อดได้เหรียญไม่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ เลยแซะคู่แข่งเพราะอิจฉา โดยควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่สามารถเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสอง เซต คว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ ถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ต่อจากครั้งล่าสุดที่ทำได้เมื่อปี สองพันสิบสาม ซึ่งก็เกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา อย่างไรก็ตามมีแฟนลูกยาง Vietnam ได้นำภาพเหรียญรางวัลการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ไปเปรียบเทียบกับเหรียญรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรป สองพันยี่สิบสาม พร้อมแซะว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งการโฆษณา แม้แต่เหรียญรางวัลที่มอบให้กับนักกีฬาก็ไม่เว้น โลโก้ของสปอนเซอร์ใหญ่กว่าชื่อทัวร์นาเมนต์ด้วยซ้ำ เมื่อมองดูเหรียญรางวัลวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์ยุโรปหรูหราแค่ไหน ส่วนเมืองไทยดูจืดซีดแค่ไหน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ไม่มีโอกาสเป็นเจ้าภาพ เลยแซะคู่แข่งไปเรื่อยๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้ที่สี่ก็อดไปไม่ได้เหรียญเลยกระแซะรอ Vietnam เป็นเจ้าภาพว่าจะทำได้ดีแค่ไหนกัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ช่างแซะตลอดน้ำใจนักกีฬาเคารพสิทธิของเจ้าภาพต้องมีนะคะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วเพื่อน Vietnam ล่ะ มีโอกาสสำหรับเหรียญนี้เหรอจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สิ่งที่เวียดต้องพัฒนาเพื่อให้ทันสมัยทันโลกนอกจากฝีมือแล้ว ทัศนคติและจิตใจ และมารยาทของกองเชียร์ยังล้าหลัง โลกอีกหลายปีกว่าจะพ้นโคลนตม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหรียญมันคือสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือได้มายังไง เหรียญจะถูกออกแบบมาแบบไหนไม่สำคัญ แต่สำคัญกว่าคือทำยังไง ถึงจะได้มัน เอาเวลามาวิพากษ์วิจารณ์ไปพัฒนาชีวิตตัวเองให้ดีก่อนไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าได้ที่สามเหรียญทองแดงคงเป็นปลื้ม พอไม่ได้ก็แซะตามสันดานคนขี้อิจฉานั่นแหละ ขยันฝึกซ้อมเพื่อมีโอกาสจะได้เหรียญกับเขาบ้าง อีกสิบปีข้างหน้านู่น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แซะซะทุกอย่าง แซะนักกีฬาก็ไม่ได้ เพราะไทยได้เหรียญทอง อิอิอิ อิจฉาค่ะอิจฉา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า Vietnam เขาเป็นอะไร ทำไมชอบแซะไทยจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เพราะแบบนี้ไง บนอกเสื้อ Vietnam ถึงไม่มีผู้สนับสนุน แม้แต่ตอนเดินทางไปฝรั่งเศส เพื่อแข่ง เอฟ ไอ วี บี Challenge ก็ไม่มีค่าตั๋วเครื่องบิน คิดใหม่ให้ดีๆก่อนพูด คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แพ้แล้วผ่านชัดๆ Vietnam ตามหลังประเทศไทย ห้าสิบ ปี เดือดร้อนแทนประเทศที่ได้เหรียญเฉยเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่างนี้เขาเรียกว่า Title Sponsorship ซึ่งส่วนหนึ่งนำเงินไปสนับสนุนนักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงมอบความสุขให้คนทั้งประเทศ คุณค่าที่ได้รับมันมากกว่าเปลือกภายนอก เหรียญมีสามด้าน ด้านหน้าสุข ด้านหลังสุข ดันไปมองขอบเหรียญเลยทุก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เหงียนเวียดพยายามจะเป็นคู่แข่ง และพยายามทุกด้านลบที่จะเอาชนะประเทศไทย ในทุกๆด้าน เช่นเศรษฐกิจ การเกษตร คือปลูกทุเรียนและผลไม้อื่นๆ แข่งส่งออกไปประเทศจีน แข่งกับไทย ไม่ติดฝุ่น และตอนนี้ก็นักกีฬาอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คือแบบอิจฉาตลอดเวลาปากดีตลอดเหงียนเอ้ย เก่งจริงขึ้นตามมาระดับโลกอย่าเอาแต่เห่า ลำไยพวกที่เชียร์เหงียนด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใครจะไปสู้รายการ วี ที วี คัพบ้านคุณได้ล่ะ แข่งระดับจักรวาล ฝีมือระดับนอกโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เพราะนิสัยอย่างนี้แหละ คืออุปสรรคของทีมไม่คิดอยากให้ชาติอื่นช่วยเชียร์เป็นกำลังใจให้ทีมชาติหรือไง อยู่ในกาลาต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากได้สักอันไหม ใช้ปากน้อยๆ ฝึกมากๆ ก็มีสิทธินะ จะให้กันเองก็ไม่ได้ด้วย มีเหรียญทอง ช็อกโกแลตให้ทั้งโหลเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แชมป์ก็คือแชมป์นะจ๊ะหนู แพ้แล้วอย่าพาน ฝีมือมันคนละชั้นกัน ไม่เปลี่ยนความคิดก็อยู่แบบนี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูไม่ได้เพราะไม่มีปัญญาจะได้นะสิ จิตใจกองเชียร์ต้องพัฒนาอีกนาน ทั้งที่นักกีฬา Vietnam เขาเริ่มพัฒนาแบบก้าวกระโดด แต่กองเชียร์กลับไม่พัฒนาเลย หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ สาวไทยก็เก่งเกินทีนี้ก็ว้าวุ่นไปถึงเพื่อนบ้านเลย ชาวเน็ตกัมพูชาเคลมนักวอลเลย์บอลหญิงไทยชุดแชมป์เอเชียเป็นคนเขมร ควันหลงหลังจากวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถเอาชนะจีนไปได้ใน สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเจ็ด สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบต่อยี่สิบห้า และ สิบหกต่อสิบสี่ คว้าแชมป์ในศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้สำเร็จ ถือเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สาม อย่างไรก็ตามมีชาวเน็ตเขมรรายหนึ่งได้นำรูปของบีม พิมพิชยากกรำ กับเพียวอัชราพรคงยศ ไปไล่แสดงความคิดเห็นตามโพสต์ต่างๆพร้อมกับระบุว่าเก่งมาก สองสาวกัมพูชา เกิดที่ประเทศไทย เรียกเสียงหัวเราะให้ชาวเน็ตไทย ซึ่งภูมิลำเนาของพิมพิชยา เกิดที่จังหวัดบุรีรัมย์ ส่วนอัชราพร เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยโปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะเป็นการแข่งขันโอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือก ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน ที่ประเทศโปแลนด์สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า แหม อ้างแบบนี้สองสาว ถ้ารู้นี่มีเคืองเลยนะ ถ้าเหมือนฝรั่ง ลูกครึ่งนางฟ้าไม่โกรธถ้าว่าเหมือนขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาถึงบอกว่าการศึกษาคือสิ่งสำคัญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าบอกนะว่ามีภาพอยู่บนกำแพงอีกนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาอยากมีส่วนร่วม เห็นใจเขาหน่อยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาสมองส่วนไหนมาคอมเมนต์แบบนี้เนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า พูดออกมาได้เนาะว่าอยากได้ของที่ไม่ใช่ของตัวเองไปปั้นนักกีฬาของตัวเองนู่นไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้านักกีฬาเขารู้คงจะเสียใจมากๆ สองคนนี้คนหนึ่งเขาอยู่ภาคใต้ คนหนึ่งเป็นคนอีสาน ไม่อายบ้างหรือจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขมรคือคนชั้นทาส เคลมทุกเรื่องเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอันไหนที่ไทยดังระดับโลกก็จะมีประเทศช่างเคลมเข้ามาขอมีส่วนร่วม ขอให้ได้ติดไปกับไทยบ้าง แม้จะไม่จริงแต่มันก็จะเคลม ถามเขาหรือยังว่าอยากเป็นคนเขมรไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นี่ถ้าใครมาว่าเราแบบนี้เรามีเคืองนะ บูลลี่กันชัดๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันส่อถึงระบบการศึกษาของประชาชนประเทศนี้ยังไม่พัฒนาเท่าที่ควรเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาอีกแล้วมีในกำแพงวัด สองสาวคงอยู่ในกำแพงวัดอีกตามเคย เหนื่อยกับคนประเทศนี้จริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บ้านใครบ้านมันดีกว่าเนาะ ไม่ต้องมาเลอะใส่กัน ผมเห็นหลายๆคนชอบพูดว่าตัวเองเป็นเขมรก็เป็นความภูมิใจของเขา ถ้าเขาชอบ แต่ถ้าคนไทยคนอื่น เขาไม่สมัครใจจะชอบเป็น ก็อย่าไปเคลมว่าเขาเป็นเลยนะครับท่าน เขาเป็นคนไทยสัญชาติไทย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ปวดหัวกับพวกนี้จริงๆ มันจะเอาฮาไปถึงไหนเนี่ย ไม่อยากถือสานะ แต่ว่ามันรู้สึกขำจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าเห็นใจมาก ที่ประเทศนี้ทำได้แค่นี้เคลมเอาแทน และมักใช้ตัวโอนสัญชาติมาแข่งแทน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมองคิดได้แค่นี้เหรอเนี่ย มันเป็นอะไรมากไหมอยากได้ทุกอย่างที่เรามีดี ขาดความอบอุ่นก็งี้แหละ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะเป็นใครไม่สำคัญแต่ที่แน่ๆ ฉันรักพวกเขาทั้งทีม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าประเทศนี้เขาตลกเนาะ นี่แหละการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคลมทุกอย่างทั้งทางที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่าง ควรเช็คสมองและระบบประสาทด้วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถามเขาก่อนว่าเขาอยากจะเป็นคนกัมพูชาไหม คิดเองอีกแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาที่สบายใจนะจ๊ะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าสองสาวไม่ได้อยู่บนกำแพงนะเคลมได้ไงเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าประเทศของคุณดีจริงเขาคงไม่มาเป็นนักกีฬาไทยหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าหลายชาติเร่งพัฒนาศักยภาพ ทั้งคนทั้งเทคนิค แต่บางชาติใช้การเคลมที่ประสบความสำเร็จ เขาได้อะไรนอกเหนือจากการหลอกตัวเองไปวันๆ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ